มันปีครึ่งแล้ว ที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลย มันแย่ถึงขนาดว่าตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันมีอะไรอีกไหมที่เราต้องช่วยกันสุดๆแล้วตอนนี้ค่ะสายป่านแต่ละคนมันจะยาวได้สักแค่ไหน มันหดหู่มากเลยค่ะตอนนี้โละเสื้อผ้าจากตู้ไม่มีเสื้อผ้าขายแล้ว <laughs> หมดแล้วค่ะขายอะไรดีอะเสื้อผ้าไม่มีแล้วเหลือไว้ให้ตัวเองใส่ <laughs> ณตอนนี้ต่ายเองก็ขายน้ำพริกกากหมูล่าสุดเป็นขนมปั้นขลิบไส้ปลากระพง กระทบอยู่แล้วอะกระทบตรงๆเลยค่ะอย่างอาชีพนักร้องนี่คือเป็นอาชีพแรก ที่ถูกสั่งห้ามนะคะสั่งห้ามแล้วก็งดในการจัดคอนเสิร์ตเพราะว่ามันเป็นการรวมคนที่จะไปร่วมสนุกสนานหน้าเวทีเราก็ เราก็เข้าใจเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ทำตามมาตรการมาโดยตลอดนะคะซึ่งมันปีครึ่งแล้ว ที่เราไม่มีรายได้เข้ามาเลยแล้วก็ เข้าใจสุดซึ้งไม่รู้ว่าจะบอกว่าเข้าใจยังไงอะไรที่ให้เราทำ from home ให้เราทำเราก็ทำไม่ให้เราไปในที่ที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ไปนะคะแล้วอะไรที่เรามีน้ำใจที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ลำบาก เราทำกิจกรรมได้เราก็ ค่อยๆทำช่วยเหลือกันไปตามวาระที่เราทำได้ มันแย่ถึงขนาดว่าตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันมีอะไรอีกไหมที่เราต้องช่วยกันสุดๆแล้วตอนนี้ค่ะซึ่งก็คิดว่าถ้ามันยังไม่ดีขึ้นในในในปีสองปีนี้ ไม่ใช่แค่ต่ายใช่ว่าทุกคนอ่ะสายป่านแต่ละคนมันจะยาวได้สักแค่ไหนใช่ไหมคะที่เรา ใช่ ทุกคนหมดตั้งแต่รอบแรกแล้วรอบสองบางคนก็ไปแล้วเราเห็นข่าวทุกวัน ติดบ้างนอนตายตามถนนบ้างนอนตายอยู่ที่บ้านแบบไม่มีโรงพยาบาลรักษาหรือบางคน คิดที่จะปลิดชีพตัวเองด้วยวิธีอื่นเพราะว่ามันชีวิตมันเครียดมันทำอะไรไม่ได้เนี่ยค่ะมันเป็นผลตามมา คนไม่ได้ตายเพราะโควิดก็มีคนตายเพราะอย่างอื่นซึ่งซึ่งมันมันดู มันหดหู่มากเลยค่ะตอนนี้ไม่ไม่รู้จะทำยังไงคือตัวเองก็ได้แต่ให้กำลังใจกันและกันในครอบครัวต้องไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปไหนแล้วก็ทานข้าวหรืออะไรก็ต้องประหยัดลงแล้วก็เงินเดือนที่เราให้แต่ละคนก็ต้องขอลดลงเนาะช่วยกันก็ใช้วิธีนี้มาตลอดค่ะที่ถึงหน้าเวทีแฟนเพลงยิ่งโอดครวญเลยว่าอยากเต้นหน้าฮ้านแล้วเอ้ยอย่างเงี้ยค่ะ อ่าก็มันมันมันจำเป็นค่ะมันจำเป็นที่เราจะต้อง ดิ่นให้รอดใช้คำนี้ได้เลยดิ้นให้รอดแล้วก็หาทุกวิถีทางที่จะ มีรายได้เข้ามา มัน cover หรือยังมันก็ยังทำไม่ได้เพราะทุกคนก็ลำบากเหมือนกันเราหาของมาขายขายได้ แต่ว่าถามว่ามันจะโตขึ้นไหมเพราะคนอื่นๆก็ลำบากเหมือนกันแต่ณตอนนี้เรามีแค่วิธีนี้วิธีเดียว ณตอนนี้ต่ายเองก็ก็คือขายน้ำพริกกากหมู ซึ่งก็ถือว่าทุกคนรู้จักบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดเป็นขนมปั้นขลิบไส้ปลากระพง ก็เน้นเรื่องสุขภาพเป็นหลัก นะคะ อันนี้คือก็ทานแล้วก็คือตอบโจทย์คนที่ไม่มีเวลาเตรียม ข้าวในมื้อหลักๆ แต่ว่าต้องเรียนหนังสือหรือว่าต้องไปปั่นงานส่ง หัวหน้าส่งลูกค้าเอออะไรพวกนี้ค่ะอาจจะเป็นช่วงระหว่างวันทำให้เรา อิ่มท้องได้ก็ก็ก็จะขายกันในประมาณนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยคือขายเสื้อผ้า เอาเสื้อผ้าของตัวเองที่มีเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับผลงาน
ตอนนี้ยังทำอยู่
อ่า ตอนนี้โละตัวโละเสื้อผ้าจากตู้ไม่มีเสื้อผ้าขายแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> หมดแล้วค่ะ หมดไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว เราก็ขายอะไรดีอะเสื้อผ้าไม่มีแล้ว เหลือไว้ให้ตัวเองใส่ <laughs> ก็ตอนแรกแค่สนุกสนุก อ่า เอาเงินเข้ากองทุน แล้วหลังๆมาก็คืออ่ะพอแล้วเงินกองทุนพอแล้ว ลองดูว่าถ้าเราขายเอาเงินเข้าเข้าเข้าบ้านเราจริงๆล่ะเราจะทำได้ไหม ก็ทำได้อยู่ในช่วงหลังจากนั้นน่ะสักประมาณ สองสาม ครั้ง แต่ว่าเราก็เริ่มเห็น มีหลายๆคนก็คืออยาก ซี เอฟ คนที่มีกำลัง แต่บางคนก็คือไม่ไหวแล้วขอเก็บตังค์ก่อนนะพี่เรียนอยู่ คุณแม่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลย เขาก็ต้องแบ่งจาก ค่าเรียนของเขามาซื้อเราก็โอ๊ย สงสาร แต่ก็ไม่มีขายแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือรับน้ำพริกกากหมู แล้วก็ขนมปั้นขลิบมาขาย มันเหนื่อยไหมตอน ตอนที่เราไลฟ์จริงๆมันก็ไม่ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแรงผลักให้เราเรียนรู้กับตรงนี้ว่า โหมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่แม่ค้าแต่ละคน เราเคยเห็นหลายคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็บอก ไลฟ์แรกๆไม่มีคนดูไลฟ์แรกๆไม่มีคนอ๋อเราเข้าใจความรู้สึกเลย คนซื้อก็น้อยมาก หมายถึงว่ามันต้องสู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริงๆ บางคนก็มาเพราะว่าอยากชิม หรือบางคนก็คือเห็นว่าอ๋อพี่ต่ายขายเหรอ ก็ซื้อ แต่กว่าที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าพี่ต่ายขายจริงๆนะเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เราก็ต้องไลฟ์บ่อยๆ แล้วก็พูดบ่อยๆ โพสต์บ่อยๆ พอเพลงขึ้นมาก็มีบางทีก็เปิดมาด้วยร้องเพลงก่อน รอรอลูกค้า <laughs> มาแล้วค่ะคุณลูกค้าก็ก็เปิดเพลงก็กล่อมมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มีหัวกลางท้ายอย่างเงี้ยร้องเพลง สนุกนะ สนุกสนุกสนุกค่ะ คือบางทีก็พยายามไม่อยากจะไปเครียดกับมันมากๆ ก็คือถ้าวันไหนที่เรา ไลฟ์เพื่อส่งข่าว ทุกคนว่าสินค้าเรามาแล้วนะ ไปตอกย้ำว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ การจะซื้อซื้อยังไง เราก็จะไปตอกย้ำ แล้วก็ให้เป็นบรรยากาศแบบไม่ไม่ไม่ขายเกินไป ร้องเพลงบ้าง พูดคุยผสมผสานกันในนั้นค่ะ